สวัสดีจ้าพี่น้อง มาอีกคลิปหนึ่งแล้ว พามาเบิงทายาทเพชรตะวันจ้ะพี่น้อง อันนี้คอกคอกควายเขามีซื้อฟาร์มบ่จ้ะของของแม่อีหยังก็จ้ะ
พ่อมาพ่อเดชาฟาร์มเหรอ
อ่านพ่อเดชาฟาร์ม พามาเบิงทายาท
บ่มีป้ายแต่ว่าหั้ง
เพชรตะวัน
เอิ้นกันเอิ้นกันในบ้านซื่อ
กับแม่พันธุ์แม่พันธุ์ใส่ไงพี่น้อง แม่แม่เพิ่นนี่ชื่อว่าจั่งใดจ้ะ
แม่แม่ใบตอง
แม่ใบตอง แม่ใบตองสูงเท่าใดจ้ะ
สูงร้อยห้าสิบเอ็ด
สูงร้อยห้าสิบเอ็ดเพิ่นเป็นสายใดจ้ะแม่
สายเอ่อพญาหงส์
สายพญาหงส์ตอนนี้เฮามาเบิงลูกชายเพชรตะวันกันจ้ะพี่น้อง ลูกชายเพชรตะวันนี่อายุเท่าใดแล้วก็จ้ะ อายุสามเดือนเด้อจ้ะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งพุ่นน่ะ ได้ความใหญ่ความหนาเลย ถ้าเกิดพี่น้องสนใจเนี่ยแม่เปิดแบ่งบ่จ้ะ เปิดไว้หลายปานใดจ้ะ
เอากระท้อนน้องนุ่ยว่าหั่นล่ะ
เปิดเปิดไว้เท่าใดก็จ้ะสองสองแสนห้า โอ้ พี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้แล้ว ถ้าเกิดหา หาไอ้พ่อพันธุ์ไปปั้นประกวดหรือว่าไปเฮ็ดเป็นพ่อพันธุ์เนี่ยพี่น้องพลาดบ่ได้เลยจ้ะ เพราะว่าตัวนี้ก็เทิงหนาเทิงบึกได้พอเลยจ้ะ แม่เพิ่นก็ใหญ่พร้อม แล้วราคาที่สำคัญคือ เปิดให้พี่น้องมาต่อมาเบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้ก็อยู่บ้าน บ้านอิหยังก็จ้ะ
บ้านโนนสวรรค์
บ้านโนนสวรรค์คือกันจ้ะพี่น้อง บ้านโนนสวรรค์ ตำบลเมืองเก่า อำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์แม่โดยตรงเบอร์ใดจ้ะ
อ่าเก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดศูนย์สามหนึ่ง
เจ็ดศูนย์สามหนึ่งจ้ะพี่น้อง มักก็มาต่อรองพูดคุยเอา ตัวนี้ก็กระดานเขาใหญ่จ้ะโอ้เขามันออกมาแฮ่งสิใหญ่เลยเนาะเนี่ยจ้ะ กระดานเขาใหญ่พร้อมแล้วก็หนามาตั้งแต่น้อยเลย มักก็มาเบิ่งเอาเด้อจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ ตัวนี้นุ้ยบอกเลยว่าบ่ธรรมดา แข้งขาก็ใหญ่พู้นน่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะ